มันมีปนสองรุ่นสามรุ่นอ่ะ มันทยอยออกนะ
นี่ก็ไม่ได้ใส่8-24-24ด้วย
ไม่ใช่
ไม่ได้เน้นปุ๋ยนี่เลย
ก็ให้หลังก็มี633อยู่ก็ใส่ไปหน่อย
อ๋อนั่นมันอินทรีย์เคมีเนาะ
เราช่วงแรกๆเขาก็ให้หนังสือยูเรียไข่15ศูนย์อะไรมาให้หน่อยเหล่งใบแรก
ใบแรกใช้15-0-0
ว่าในดินมีพอเขาแล้วมีอะไรก็ใส่นั่นไปก่อนดูมันเป็นไง
ดินมีพอแล้วเนาะ
เจ้าดินค่อนข้างกดตะวันปูนขาวไป20 กว่าลูก
ทำใบแรกใช้15-0-0
เขาบอกในดินมันมีพอกันเลยในนั้นเนี้ย
พี่สมชายใช้แคลเซียมไนเตรตนะ15-0-0ปุ๋ยในรูปไนเตรต
เรามาช่วงหลังๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย พอมันมีมหาลัย อะไรแห่งไม่รู้ที่มันทำก็ เกษตรมนว่า
ค่ะ
เขาวิเคราะห์ดินมาแล้วก็มาดูภาพรวมภาพเฉลี่ย ตอนนี้เขาเน้นไปที่หลังจากเล็งลูกไปใช้ตัว25 78และ25แล้วตัวหน้าตัวกลางต่ำหมดนะเขาบอกตัวกลางเรือตัว
ตัวกลางต่ำเน้นตัวหน้าใช่ไหมฮะ
เน้นตัวหน้าก็ตัวหลัง
ตัวหลัง
ผมไม่ต้องไปใส่สูตรเสมอ
ค่ะ
อะไรตอนช่วงสร้างลูกอะไปตัวหน้าตัวหลังไปตัวกลาง
ช่วงสร้างลูกเนาะ
25 78อะไรไปถูกนู้น เราวันหลังมาขึ้นภูเสร็จก็ไปแก้ก็ไปใช้ตัวหลังโดงอีกที
ค่ะ ค่ะ
เพราะตามหลักวิชาการนะตัวกลางฟอสฟอรัสมันไม่ได้ต้องการมากนะมันต้องการแต่ไม่ใช่ต้องการมาก
จริงจริง ค่ะ
มันน้อยกว่าไนโตรเจนถึง10 เท่าเลยนะความต้องการมันนะ
จริงค่ะจริงจริง
ก็ใช่ไงแต่พอเสร็จแล้วเกษตรกรก็ใช้เสมอ
ใส่เสมอบ้างใส่8-24-24บ้าง
ก็หลังหมดลูกอ่ะใช้เสมอน้อยคนที่ใช้ตัวหน้าเชิงเดียว
ครับ
ถูกค่ะถูก
ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนที่สองพอเสร็จแล้วพอตอนเร่งลูกไอตอนที่ยาวลูกใส่ปุ๋ยบำรุงมันใช้8-24ขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะใช่
แล้วอาจจะไป4-24ด้วยเอาตัวหน้าทิ้งไปอีกด้วย
ลดเอ็นลงไปอีกใช่ไหมฮะ
รถเองจะใส่ตัวกลางตัวหลังอยู่
ค่ะ
เราก็ทำให้ภาพรวมว่า ปุ๋ยตัวกลางเนี่ยมันใช้แค่นิดเดียวไงมันก็เลยสะสมในดินก็ว่าอย่างนั้นแหละนะจริงก็หกหมากน้อยไง
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้
จริงๆผลวิจัยตามเอกสารวิชาการก็แบบนั้นแหละ
ค่ะ